โลกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Biz Live นะครับ วันนี้อยู่กับผมพีระเกษมราชครับ และพี่ขุนทองลอเสรีวณิชบรรณาธิการอาวุโสเครือผู้จัดการครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีไปถึงคุณผู้ชมที่รับฟังอยู่ คุณผู้ฟังสิเนาะ <laughs> คุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ทาง
อ่าครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง คลื่นคนทำงานด้วยครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องที่ต้องบอกว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศเราโดยตรงเลย เพราะว่าล่าสุดปตทสผก็ไปซื้อหุ้น
เรื่อง ครับ
นะฮะของเอ่อมาเลเซียนะฮะ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นดีลการซื้อกิจการน้ำมันและแก๊สธรรมชาติหรือกิจการด้านพลังงานที่ที่ที่ใหญ่ที่สุดนะ
ครับ ครับ บิ๊กล็อตเลยครับ
ในในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับหรือปตท.สผ.เนี่ยซึ่งก็เป็นบริษัทลูกของ
ครับของปตท
ปตท.นะก็ไปเซ็นสัญญาซื้อหุ้นในบริษัทย่อยของ Murphy Oil
อืม ครับ
Corporation นะครับเป็นมูลค่าทั้งหมดก็ สองพันหนึ่งร้อย
สิบเจ็ด ล้าน
ยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ
อ่ะ ครับ
หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ล้านบาท
ล้านบาท
ครับ
นะครับอันนี้ก็มันก็จะทำให้ปตท.สผ.เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นแบบ
ธุรกิจขนาดใหญ่เลย
กลุ่ม เออเป็นเป็นหมายความว่าเป็นบริษัทสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมที่ใหญ่เป็นอันดับสาม
อืม
ของมาเลมาเลนี่เขามีน้ำมันนะก็มีแก๊สธรรมชาตินะที่เราบอกว่าคนมาเลทำไม
ครับ ครับ โอ้ใช้น้ำมันถูกกว่าเรา
ใช้ น้ำมันถูกก็เพราะว่าเขาเขาเขาผลิตเอง
ครับ อืม
นะครับเขาผลิตเองนะครับทีนี้มันก็จะทำให้ปตท.สผ.เนี่ยก็เป็นมาเลเซียที่กลายเป็นแบบเป็นฐานการผลิตใหญ่อันหนึ่ง
อืม ของบ้านเราด้วย
นะครับ
ส่วนหนึ่งอย่างนั้นไหมฮะ
ก็ก็ก็จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ไม่เชิงของบริษัทคนไทยอ่ะ
<laughs> อ่ะคือคือเราคนไทยก็จะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแหละ
อ่าเพราะว่า เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้น้ำมันอะไรที่ขุดขึ้นมาได้ก็คงไม่ได้ส่งมาขายบ้านเรามั้งก็คง
อ๋อ
บางทีไอ้พวกพวกน้ำมันหรือพวกแก๊สธรรมชาติมันก็จะมีสเปคของมันนะโดยเฉพาะน้ำมันดิบว่าเหมาะกับอะไรนะครับแต่ว่ามันมัน
ครับครับ อืมแต่ถ้าเขาขายที่มาเลเซียเราได้กำไรด้วย
อ่ากำไรก็เข้าปตท.สผ.
แบบนั้น ครับ
แล้วก็ส่งผลถึงบริษัทแม่คือปตท.นะครับนอกเหนือจากเดิมที่ก็เป็นมีฐานการผลิตใหญ่อยู่ในประเทศไทยจำได้ไหมที่เพิ่งประมูลอะไรแหล่งก๊าซบงกฎแหล่งก๊าซ
อืม เอราวัณบงกชครับ
เอราวัณใช่ไหมครับในอ่าวไทยแล้วก็ยังมีการสำรวจแล้วก็การผลิตมีแท่นขุดเจาะก๊าซในพม่า
ครับ อืม ครับ
ในพม่านะครับเพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มมาเลเซียเข้ามาอีก
ครับ
ประเทศหนึ่งก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ซื้อครั้งนี้นี่ก็ไม่ได้ใช้เงินกู้เลยนะ
โอ้ เงินสดเลยที่มี
เออหมายว่าใช้ cash flow ที่มีนะครับคิดดู
<laughs> โอ
ร่ำรวย
้
ขนาดไหน
หุ้นก็ขึ้นขึ้นนะฮะ
นะครับ
อืม
ก็บริษัทเมอร์ฟี่นี่ก็เป็นบริษัทของ อเมริกานะจริงๆอเมริกาอยู่ที่รัฐ
ครับ
อาร์คันซอนะครับที่ตั้งแล้วก็เขาก็จะมีการลงทุนในเรื่อง เขาจะทำเรื่องสำรวจขุดเจาะนะครับขุดน้ำมันขึ้นมาใช้ขุดแก๊สขึ้นมาใช้อยู่ในในประเทศด้วยแล้วก็ที่ประเทศเม็กซิโก นะครับแล้วก็แถบประเทศลาตินอเมริกาใกล้บ้านเขานะครับเมอร์ฟี่นี่ก็มาเข้ามาที่มาเลเซียครั้งแรกก็เมื่อปี
ครับ
ยี่สิบ ปีที่แล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
นะครับก็มาทำการ ได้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 สัมปทานสำรวจและขุดเจาะที่รัฐ ซาบา
ครับ
สาราวักซึ่งอยู่บนเกาะ บอร์เนียวนึกออกไหมนึกนึกนึกแผนที่มาเลเซียก็เป็นตรงด้ามขวาถูกไหมแล้วก็จะมีเกาะบอร์เนียวออกไปทาง
อืม ครับ อา
ขวามือเป็นฝั่งแปซิฟิกรัฐซาบากับรัฐสาราวักก็อยู่นั่นนะอยู่บนเกาะนั่นนะเพราะฉะนั้นแปลงสัมปทานของเมอร์ฟี่เนี่ยก็
ฮะๆ อา
ก็อยู่ในทะเล
ครับ
นะครับอยู่ในทะเลก็เป็นแปลงที่มีการขุดค้นพบน้ำมันและแก๊สธรรมชาติมานานแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นปตท.สผ.เข้าไปนี่ก็หมายความว่าก็
อืม
ก็ไปรับช่วงต่อ
ครับ
ผลิตแล้วก็ขายได้เลยนะครับมันก็จะหมายความว่ามันก็จะดีกว่า ประหยัดเวลากว่าประหยัดต้นทุนกว่าที่แบบไปเริ่มต้นแบบ สำรวจ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอเจอแล้วจะเยอะไหม
อืม
นะครับอันนี้ก็ เข้าไปซื้อกิจการ ไอ้แปลงที่เขาว่า มีแน่ๆเพราะว่าผลิตมาสิบกว่าปีแล้วนะเหมือนที่แบบไปประมูลสัมปทานของแหล่งบงกชแหล่งเอราวัณ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็บริษัทนี้ก็เป็นบริษัท
อืม
<coughs> สองบริษัทก็เป็นบริษัทที่หมายความ มีเป็นเป็นเป็นการร่วมทุนกับ ปิโตรนัส
ครับ
ปิโตรนัสก็เป็นเหมือนแบบบริษัทพลังงานของมาเลเซียก็เหมือนปตท.ของเรา
ครับ
นะครับเป็นบริษัท รัฐบาลนะครับเป็นบริษัทรัฐบาลนะครับ ก็คุณพงศธรทวีสินนะครับ ซี อี โอ แล้วก็ เอ็ม ดี ของปตท.สผ.ก็ บอกว่าการซื้อกิจการครั้งนี้เป็นการลงทุนที่มีความสำคัญกับปตท.สผ.
อืม
เพราะเป็นการสร้างความเติบโตอย่างมีนัยสำคัญทั้งในระยะสั้นและระยะยาว
ครับ
ตรงตามแผนกลยุทธ์ที่วางไว้นะครับโดยในการลงทุนครั้งนี้คาดว่าจะสามารถ เพิ่มปริมาณการขายปิโตรเลียมตามสัดส่วนการลงทุนของปตท.สผ.ได้ทันทีประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน
ครับ
นะครับหรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปริมาณการขายในปัจจุบันและยังสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้ในทันทีด้วย เช่นกันนะครับ
ครับ แหมหุ้นก็เชิดหัวขึ้นเรื่อยๆฮะ
เหรอ อ๋อเหรอกี่ร้อยแล้วเนี่ย
<chuckles> ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทแล้วฮะเพิ่มขึ้นมา สอง บาทเลยทีเดียว <chuckles> จากเดิม
ก็นอกนอกนอก
โอ้โฮ
นอกจากเรื่องที่ไปซื้อบริษัทเมอร์ฟี่แล้วเนี่ยก็ยังมีชนะประมูลนะ
ครับ
ประมูล ประมูลอะไรในการสำรวจและ และผลิตปิโตรเลียม นะครับในคาบสมุทรเพนินซูล่าประเทศมาเลเซียนะครับก็คงหมายถึงตรง ในในในทะเลนั่นแหละนะในในในทะเลตรงประเทศมาเลเซียนะครับ
ครับ
โดยร่วมกับบริษัทปิโตนัสชาลิกาลีนะครับเป็นแบบ สัญญา แบ่งปัน ผลผลิต
ครับ
นะครับแบ่งปันผลผลิตนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ ทั้งหมายความว่าอย่างที่บอกไปก็ทำให้บริษัทปตท.สผ.เนี่ย
อืม
ก็ มีมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็มี มีหมายความว่า มีสัมปทานแหล่งน้ำมันแหล่งแก๊สธรรมชาติเพิ่มขึ้นมานะครับ
ครับ จากพม่าก็มีมาเลเซียด้วยแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ ครับ
นะฮะ อืม เงินเยอะมากเลยนะฮะเจ็ดเกือบหกหกจุดเจ็ดห้าหมื่น
ก็ธุรกิจพลังงานนะครับก็นึกดูธุรกิจพลังงานนะครับ
โอ้ฮะฮะฮะ จะมีจะมีโอกาสที่น้ำมันเราจะถูกลงไหมฮะ
<laughs> ไม่เกี่ยวนะเขาก็บอก
<laughs> ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ครับ
น้ำมันมันก็
<laughs> ก็ตามนี้
อย่างอย่างอย่างนี้เขาบอกมันก็ขึ้น ขึ้นลงตามราคาตลาดโลก
ครับ
นะครับยกเว้นว่า รัฐบาล แต่นี้ต้องพูดถึงรัฐบาลใหม่
อ่า
รัฐบาลใหม่จะ อุดหนุนราคาน้ำมันนะครับอุดหนุนด้วยเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาก็จะมี คนที่ชอบเอาราคาน้ำมันบ้านเราไปเปรียบเทียบกับประเทศนู้นประเทศนี้นะ
ฮะฮะฮะ
ว่าทำไมบ้านเรา
มาเลเซียก็โดนเปรียบเทียบกับไทยเหมือนกัน
มาเลเซียเขาผลิตน้ำมันได้แล้วก็บางทีบางบางทีตัว
เออ
ราคาที่เอาไปเปรียบเทียบเนี่ย
ครับ
โครงสร้างมันต่างกันนะหมายความว่าเอาราคา ขายปลีกบ้านเราเนี่ย
อืม
ไปเปรียบเทียบกับราคาอย่างเช่นขายปลีกของ พม่าหรือว่ามาเลเซียเนี่ยซึ่งบางทีเขาอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดว่าก่อนที่จะมาเป็นราคาขั้นสุดท้ายเนี่ยเขามีภาษีไหมมีภาษีเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะบ้านเรามันก็มีภาษีใช่ไหม มีภาษี ตัวใหญ่ๆก็จะเป็นภาษีสรรพสามิต
ครับ
ถูกไหมซึ่งลิตรหนึ่งก็หลายบาทอยู่
ครับ
นะแล้วก็มีภาษีบำรุงท้องถิ่นภาษีมูลค่าเพิ่มอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลา <coughs> เวลาจะ <coughs> จะเปรียบเทียบราคาน้ำมันก็ต้องดู ดูว่า ในตัวเลขที่นำมาเปรียบเทียบกันนี้เนี่ย
อืม
โครงสร้างมันเหมือนกันไหม
ครับ
มันเหมือนกันไหมนะไม่ใช่ว่าเออมัน
อืม
ฟากฟากหนึ่งเป็นราคาน้ำมัน <coughs> น้ำมันเพียวๆอะไรแบบนี้
ครับ
นะครับหมายความว่าประเทศเขาอาจจะไม่มีโครงสร้างภาษีแบบบ้านเรานะอย่างมาเลเซียหรืออะไรนี่หรือบางทีแบบ
อะฮะ ครับครับ
รัฐบาลอุดหนุนเพราะว่า
อืม
ผลิตได้เอง
ครับ
นะครับผลิตได้เอง
อืม
นะครับแต่ว่าประเทศเราก็มีมี มีในเรื่องของ ภาษี
ครับ
นะภาษีสรรพสามิตภาษี บำรุงท้องที่ภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่มันก็เลยทำให้ราคาน้ำมัน แพงเมื่อเปรียบเทียบกับบางประเทศนะครับซึ่งถ้าเอาตัวภาษีออก
อืม
ประชาชนก็จะได้ ซื้อน้ำมัน
ครับ
ถูกลงแต่มันก็จะขาดรายได้ที่จะเอา
อืม ไปอุดหนุนรัฐ
เออเอามาใช้จ่ายนะครับปีนึงก็เป็นแสนล้าน
อา ครับ
นะครับ เขาจะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับภาษีภาษีสรรพสามิตจากน้ำมันเพราะคนใช้น้ำมัน
เออ ๆ ๆ
อัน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 นี้คือ อันนี้ก็เป็นตัวที่เรามองไม่ค่อยเห็นเวลาว่า
ครับ
เขาเก็บภาษีเราแล้วเขาเอาไปทำอะไร
อืม
แต่สิ่งที่เรามองเห็นตอนที่เรา
<chuckles> เราจ่าย
เราควักเงินจ่ายเราควักเงินจ่ายนะครับ
ครับ ถือว่าคุ้มมากน้อยแค่ไหนครับ ในการซื้อกิจการ ซื้อหุ้นของมาเลเซียครั้งนี้
ก็
ได้ตั้งมา ได้มาตั้ง ห้า แหล่งน้ำมันแล้วก็ก๊าซธรรมชาติเลย
ก็น่าจะคุ้มนะไม่คุ้มก็คงไม่ซื้อหรอก <laughs> นะครับ
<chuckles> คุ้มค่าแก่การลงทุนนะครับ
จริงๆไอ้บริษัทเมอร์ฟี่นี่ก็มีข่าวเมื่อปลายปีที่แล้วนะทีแรกก็มีข่าวว่า
ครับ
บริษัทจากสเปน
อา
นะจะเข้าไปซื้ออะไรแบบนี้นะสุดท้ายก็เป็นเป็นเป็น
อ๋อครับๆเป็นไทย
เอ่อเป็นบริษัทไทย นะครับก็คือบริษัทที่ทำธุรกิจ สำรวจแล้วก็ ผลิตน้ำมันแก๊สธรรมชาติอย่างปตท.สผ.เนี่ย
ครับ
คุณก็จะต้องสำรวจแล้วก็ ผลิตไปเรื่อยๆ
อืม
เพื่อหา
หาแหล่งใหม่แห่งต่อไปครับ
น้ำมันหาแก๊ส มาป้อน
ครับ
นะถูกไหมทีนี้ถ้าเทียบกับการไปลงทุนในไปสำรวจไอ้แปลงใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีใครทำนะ
ครับ
อย่างที่ว่ามันก็มี มีความเสี่ยง
ครับ
ว่าจะเจอ หรือไม่เจอนะครับถ้าไม่เจอก็เป็นการลงทุนที่สูญเปล่าถ้าเจอนี่เจอแค่ไหน
ครับ
เจอเยอะไหมเยอะที่จะสามารถผลิตในเชิงพาณิชย์ไหม
อา
นะครับโอเคจริงอยู่ว่าปัจจุบันนี้ก็มีเทคโนโลยีนะในการสำรวจนะที่ทำให้แบบ มีมีมีความมั่นใจมากขึ้น
ครับ
ว่า จะเจอเท่าไหร่จะเจอหลุมนี้น่าจะมีไม่มีแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง เวลา เวลาที่ต้องใช้สำหรับการสำรวจถ้าสำรวจเจอแล้วเนี่ย
อืม
ก็ต้องเอาขึ้นมา
อ้อ
ขุดขึ้นมาก็ต้องลงทุนไปก่อสร้างนะครับอันนี้ก็คือว่าเข้าไปซื้อของที่เขามีอยู่แล้ว
ครับ เออ
<laughs> ถูกไหม
ซื้อเลยซื้อหุ้นเลย
มีแน่ๆถูกไหมคุณก็สามารถแบบเริ่ม คือคือคือผลิตได้ต่อเนื่อง
อา
แล้วก็มีรายได้ทันทีรับรู้รายได้
ๆๆครับไม่ต้องลงทุนเพิ่มอะไรแล้ว
อ่า นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าคุ้มไหมก็ก็น่าจะคุ้มนะไม่งั้นเขาคงไม่ไม่ไม่ลงทุนเงินตั้งเยอะแยะเนี่ยคงไม่ต้องเออซี้ซั้วนะครับ
อืม ครับ อืมแล้วก็เป็น เงินสด ด้วย
<laughs> ใช่นะครับครับ
นะฮะก็โครงการครั้งนี้นะครับ ก็ครอบคลุมแหล่งน้ำมัน แล้วก็แหล่งก๊าซธรรมชาติทั้ง ห้า โครงการครับ ได้แก่โครงการบาซ่าเค โครงการ เอส เค สามศูนย์เก้า แล้วก็ เอส เค สามหนึ่งหนึ่ง โครงการบาซ่า H โครงการ เอส เค สามหนึ่งสี่ เอ และก็โครงการ เอส เค สี่ศูนย์ห้า บี แล้วก็มีทรัพย์สินต่างๆอีกด้วยนะครับ
ครับ
คาดว่าการซื้อขายจะเสร็จสมบูรณ์ภายในไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
อืมครับ
อืม นะ อีกเรื่องหนึ่งครับ Brexit อันนี้ก็ พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วจะหมดอายุแล้ว
เอ่ออันนี้ก็พอดี หายข่าวก็หายไปพักหนึ่งนะพอดีบ้านเรามีเรื่อง
ครับ
เรื่องเลือกตั้งถูกไหม
ครับ
ตอนนี้ก็ Brexit ก็คือว่าอังกฤษ ก็จะออกจาก อี ยู อันนี้ก็คงทราบกันดีอยู่ทั่วไปทีนี้เส้นตายเดิมก็คือว่าจะต้องออกอาทิตย์หน้าเนี่ยวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้
มีนาคมนะครับแต่ว่า
ครับแต่ตอนนี้เลื่อนออกไปแล้ว
ข้อข้อตกลงในการที่อังกฤษจะถอนตัวเนี่ยมันมัน
อืม
ไม่ได้รับการรับรองจากสภาผู้แทนนะครับ
อ๋อ
โหวตไป โหวตไปสองครั้งแล้วนะ
ครับ
<coughs> เขาไม่เอานะครับทีนี้
คือมติเนี่ยไม่ให้ออก
ไม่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 ที่ที่ที่เขาโหวตกันเนี่ย
หรือยังไงฮะ
คือคือออกนี่ออกตามประชามติเมื่อ
ออกแล้วแน่นอนอืม
อ่าเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วประชามติของ ประชาชนนะครับประชาชนอังกฤษนะครับซึ่งลง
อ่า
ประชามติเมื่อปี ไม่ใช่ปีที่แล้วเดี๋ยวตั้งแต่ปีหนึ่งหกนะยี่สิบสามมิถุนายนสองพันสิบหกนะครับคนอังกฤษก็บอกว่าให้ออก
ครับ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นจำนวนคน สิบเจ็ดจุดสี่
อืม
ล้านคน
ครับ
นะครับที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้คือว่าจะออกยังไง
อืม
หมายความว่าเออจะออกยังไง
<chuckles> ยังออกไม่ได้
เออก็คือว่าสมมติว่าคนอยู่กันมาอันนี้เขาอยู่กันมาสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหกปีนะ
ครับ ครับ
เหมือนคนแต่งงานเนี่ยตอนนี้มันเหมือนจะหย่าตกลงว่าป
อา
ระชาชนลงประชามติว่าให้หย่าออกจาก อี ยู นะคนที่ออกจาก อี ยู ก็รู้สึกว่าอยู่กับ อี ยู นี่
เออ มานานแล้ว
เออแล้วอังกฤษก็ต้องไปขึ้นต่อกฎระเบียบอะไรของ อี ยู ต้องทำตาม
อืม
โดยเฉพาะกฎเรื่องแบบเออจะต้อง รับผู้อพยพเข้ามา
ครับ
นะครับก็เลยมี มีกระแสในหมู่ ประชาชนว่าอยากจะให้ออกนะครับทีนี้
อืม
ในช่วง หาเสียง เมื่อสักประมาณปี สองพันสิบห้าไหมพรรคอนุรักษ์นิยมก็เอ่อเอาเรื่องนี้มาหาเสียงว่าถ้าหากว่า
ครับ
ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง
ครับ
ก็จะให้มีการลงประชามติ
อืม
ว่าจะออกหรือไม่ออกจาก อี ยู
ครับ
นะครับคือสัญญาเหมือนเหมือนที่ตอนนี้เรากำลังสัญญากันเยอะแยะอะไรอย่างนั้นอย่างเนี้ยนะครับ
อื ม ๆ ๆ ๆ ครับ
เอ๊ะคาเมรอนก็คงจะคิดว่าเอ้ยยังไงก็ ประชามติที่จะไม่ให้ออกนี่ก็คงจะจะมากกว่าอยู่แล้วล่ะตัวแกเองตัวพรรคตัวตัวแกเองเนี่ยกับตัวพรรคอนุยมอนุรักษ์นิยมก็ไม่อยากให้ออกนะครับทีนี้ปรากฏว่าลงประชามติจริงๆเนี่ย
อืม ครับ
ฝ่ายผู้ที่อยากให้ออกเยอะกว่านะครับเยอะกว่าเอ่อ เอ่อ
การคาดการณ์เอาไว้
สิบเจ็ดจุดสี่
ครับ
ต่อ สิบหกจุดหนึ่ง
อืม
ล้านคนก็ไม่เยอะนะประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคิดเปอร์เซ็นต์อาจจะดูเยอะแต่คิดจำนวนคนก็ เอ่อไม่ไม่ไม่ถึงล้านคนอ่ะห้าสิบสองต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็
อ๋อ ก็เกือบครึ่ง
ก็ต้องออก
ถือว่าเฉือน <chuckles>
เอ่อทีนี้เวลาออกมันก็จะยุ่งยากนะเวลาเหมือน
อืม มีร่างกฎหมายอะไร
เออ แต่ว่านักการเมืองไปไปหาเสียงไปแล้วนะครับ
<chuckles> ครับ
ทีนี้พอ ประชามติก็ถือว่ารัฐบาลแพ้นะ
อืม
พอรัฐบาลไม่อยากจะออกก็นายกคาเมรอนก็ต้องลาออกก็ต้องให้นายกรัฐมนตรีหญิงเทเรซาเมย์มามาเป็นต่อก็ต้องมาดำเนินการเนี่ยภารกิจ
ครับ ครับ
นะครับภารกิจช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ว่าทำข้อตกลงว่า ไอ้จะออกนี่จะออกยังไง
เออ
ส่วนว่าหลังจากออกแล้วจะอยู่กันยังไงเนี่ยอันนั้นยังไม่ถึงตอนนั้นนะตอนนั้นที่ที่ที่เป็นเรื่องราวยืดเยื้อกันมาหลายเดือนเนี่ยเขาเรียกไอ้ข้อตกลงในการถอนตัว
อือ ๆ ๆ ครับ
withdrawal agreement ว่าจะออกยังไงก็
ครับ
สภาอังกฤษก็ ไม่ ไม่อนุมัติอะแพ้ไปแล้วสองรอบ
อืม
นะครับแต่ว่าเส้นตายก็ ไล่เข้ามาทุกทีอาทิตย์หน้านะครับทีนี้ถ้ามันถ้ามันเป็นแบบนี้มันก็จะออกแบบหมายความว่า
ครับ
เขาเรียกว่า no deal
อืม ไม่มีข้อตกลงอะไรเลย
คือไม่ไม่มีข้อตกลงไปเลยก็แบบว่ามันก็จะวุ่นวายนะครับ
ครับ ครับ
เพราะมันก็จะถือว่าเออ อังกฤษก็ไม่ใช่สมาชิก อี ยู แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้กติกาที่อยู่ร่วมกันกันมา สี่สิบ กว่าปีเนี่ย
ครับ
ก็เป็นอันล้มเลิกไปมันก็จะมีปัญหานะครับปัญหาที่เขาประเมินกันเคยเห็นกันง่ายๆก็คือว่าเรื่อง เอ่อพวกสินค้า
ครับ
นะครับซึ่งอังกฤษ ก็นำเข้าจาก อี ยู เยอะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะพวก อาหารประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจาก อี ยู พวกนี้ก็จะต้องมีราคาแพงขึ้นนะเพราะว่า
อืม ไม่ได้เป็นสมาชิกกับเขาแล้ว
ไม่ได้อยู่ในตลาด single market แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเก็บภาษีนะครับที่สำคัญก็คือว่ามันจะมีต้นทุนในการนำเข้าที่สูงขึ้นแล้วก็
ครับ
ไม่สะดวกอ่ะเพราะว่า
อืม
พอไม่ได้เป็นอยู่ในตลาดแล้วเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอีกชุดหนึ่งเช่นกฎระเบียบเรื่องศุลกากร
ครับ ครับ อืม
กฎระเบียบเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร
ครับ
นะครับเวลาจะนำเข้ามาแทนที่ รถหรือเรือจะ ผ่าน
อืม
ผ่านพรมแดนระหว่างประเทศเข้ามาเลยเนี่ยก็ต้องมีด่าน
อืมๆ ครับ
ต้องมีตรวจอะไรแบบนี้นะมี
อา
รถบรรทุก แล้วร้อยคันก็ต้องไปเข้าด่านเข้าตรวจอันนี้ก็ทำให้เกิดต้นทุนแล้วก็ทำให้เกิดอะไรอ่ะเอ่อ
เออ
เอ่อ เสียเวลาความล่าช้า
อ้อ คือยากกว่าเดิม
นะครับ อ่ายากกว่าเดิมคือชีวิตจะยุ่งยากกว่าเดิมนะครับแล้วก็ประมาณการกันว่าผู้ว่าแบงก์ชาติอังกฤษประมาณมันก็อาจจะทำให้ต้นทุนเรื่อง
ครับ
อาหารสูงขึ้น
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญมันอาจจะทำให้เกิดการ ขาดแคลนนะครับ เพราะว่าคนก็กลัวว่าเออ ของจะแพงขึ้นของมาไม่ทันอะไรแบบนี้ก็จะเกิดการ กวานซื้อ
ครับ
นะครับเกิดการขาดแคลนอาหารแล้วมันจะมีเรื่องเรื่องกระทบกับเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมเมื่อก่อนก็คนอังกฤษก็ไปอยู่ใน อี ยู ได้นะคน อี ยู ก็มาอยู่ในอังกฤษได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องเรื่องการลงทุนของบริษัทต่างๆเนี่ยที่ไปลงทุนอยู่แล้วในอังกฤษ
ครับ
ก็สามารถที่จะส่งสินค้าเข้าไปขายใน อี ยู ได้ซึ่งเป็นตลาดใหญ่โดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเพราะถือว่าเป็นตลาดเดียว
อืม ครับ
นะครับพอถ้าอังกฤษจะต้องแยกออกไป เขาก็ไม่มั่นใจอย่างเช่นเมื่อเร็วๆนี้ที่นิสสันก็บอกว่าจะเลิกผลิตรถยนต์บางรุ่นใน ในในอังกฤษแล้วนะครับจะกลับไปผลิตที่ญี่ปุ่น
ครับ
นะครับเพราะอังกฤษจะไม่ได้เป็นเป็น เป็นส่วนหนึ่งของของของ อี ยู แล้ว
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นเรื่อง <coughs> ระยะยาวแต่ว่ากลับมาเรื่องที่เป็นปัญหากันตอนนี้คือแบบ
จะออกยังไง
จะออกยังไงจะออกยังไง
เพราะว่าไม่มีอะไรรองรับเลย
อ่าจะออกยังไงนะครับพอ
ครับ
ออกยังไงนี่มันก็มีแบบหลักๆนะอยู่ประมาณว่าที่ที่ที่เขา มีข้อตกลงที่เอาไปผ่านสภาแล้วไม่สภาไม่เห็นชอบอย่างเช่นว่าอังกฤษก็จะต้องจ่าย ค่าอะไรเขาเรียกจะค่าอะไรไม่รู้เรียกค่าหย่าร้างแล้วกัน <laughs> อยู่
<laughs> ง่ายดีครับ
ออกไปนี่ก็จะต้องประมาณเสียเยอะนะสาม
ครับ
เกือบสี่หมื่นล้านปอนด์
ๆโอ้โฮ
นะ ถ้าเทียบกับเงินไทยก็ประมาณสัก สิบสองล้านล้านบาท
โอ้โฮ
เท่ากับงบประมาณของเรา
แค่จะออกแค่นั้นเอง
สี่ปี
ครับ
นะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของสถานะของคน อี ยู ที่มาอยู่ในอังกฤษ
อืม
คนอังกฤษที่ไปอยู่ใน อี ยู อันนี้เขาเข้าใจว่าเขาจะให้คงไว้ต่อไปนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องสำคัญก็คือเรื่อง
ครับ
เขาเรียกว่าพรมแดนระหว่าง ไอร์แลนด์เหนือกับ ไอร์แลนด์นะคือไอร์แลนด์เหนือเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษ
อืม
ถูกไหมแต่ไอร์แลนด์เป็นประเทศต่างหาก
ครับ อืม
สาธารณรัฐไอร์แลนด์
ครับ
แต่อยู่บนเกาะเดียวกัน ไอร์แลนด์เหนือก็อยู่ ข้างบนทีนี้ถ้าอังกฤษออกจาก อี ยู เรียกว่าสหราชอาณาจักรดีกว่า
ครับ
ออกจาก อี ยู นะครับก็แปลว่า ไอร์แลนด์เหนือระหว่างไอร์แลนด์เหนือกับไอร์แลนด์เนี่ยก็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 โอเคเดิมมันเป็นคนละประเทศแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
ก่อนหน้านั้นคือมันเป็นมันเป็นตลาดเดียวกันนะสินค้าเข้าออกได้นะ
ครับ
ถ้ามันอังกฤษแยกออกจาก อี ยู เนี่ย
อืม
เราจะทำยังไงเวลาแบบจะขนสินค้าจาก
ไอร์แลนด์เหนือ
ไอร์แลนด์เหนือเข้ามาไอร์แลนด์นะเพราะถือว่า
ครับ ครับ
สหราชอาณาจักรก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ใน single market แล้วไม่ได้อยู่ใน
อา
กฎแต่ที่ฝ่าย อี ยู ก็เสนอว่าก็ไม่อยากให้มีพรมแดนเพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องปูมหลังเรื่องการเมืองเรื่อง
อืม
ความขัดแย้งระหว่าง กระบวนการแยกดินแดนในในในไอร์แลนด์เหนือสู้กับรัฐบาลไอร์แลนด์
ครับ อืม
นะครับแล้วตอนนั้นก็มีการตั้งด่าน
อืม
ตั้งพรมแดนอะไรแบบนี้นะครับพอเขาตกลงกันได้มีสันติภาพก็รื้อพรมแดนออกนะครับทั้งอี
อืม
ยู ทั้งอีก็ไม่อยากให้กลับไป
เป็น loop เดิม
กลับเออกลับไปมีพรมแดนทางกายภาพมีการสร้างกำแพงอีก
ครับ ครับ
นะครับ อี ยู ก็เสนอว่า ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันก็ สินค้าอะไรที่เข้าออกทางไอร์แลนด์เหนือจะเข้าไปไอร์แลนด์เนี่ย
ไอร์แลนด์ ครับครับ
ก็ถือว่ามันมัน
ยกเว้น
เออให้ให้ให้ไปยังไปอยู่ <coughs> ใช้กฎของ อี ยู ตามเดิม
อา
กฎของ Single Market เป็นว่าไม่ไม่ไม่ต้องเสียภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ อาๆ ครับ ๆ
ก็มีพวกผู้แทนอังกฤษหลายๆคนก็ไม่ไม่ไม่
ไม่เห็นด้วย
ไม่ยอมมันเออเพราะมันมันเหมือนกับว่า
ครับ
ไอร์แลนด์เหนือซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสหราชอาณาจักรก็ต้องไปอยู่ภายใต้ กฎของ อี ยู
ครับ
มันก็ไม่ได้แยกออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ก็เหมือนกับว่า
ก็ยังอยู่ใต้เงาเขาอยู่นิดหนึ่ง
ไอร์แลนด์เหนือไป ไปขึ้นไปไปขึ้นต่อ
ครับ
ไปขึ้นต่อ
ๆ
อี ยู เหมือนเหมือนเป็นประเทศสลาดอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญซึ่ง
เออ
ทำให้ ใจการการการโหวตในสภาสองครั้งนี้ผ่านมาเนี่ยแพ้ไป
อืม
นะครับทีนี้ทำยังไงเทเรซาเมย์ก็ต้องวิ่งไปเจรจากับ อี ยูวันนี้เออขอเลื่อนนะครับ
ขอเลื่อน
อี ยู ก็เมื่อเมื่อคืนมั้ง
อืม
คุยกันจนดึกดื่นนะครับก็ตกลงว่ามีมติว่าให้เลื่อนใช้กฎ
ครับ
เขาเรียกว่า withdrawal agreement นะครับข้อตกลงที่ว่าจะถอนตัวถอนยังไงออกไป
ครับ
นะครับจริงๆแล้วออกไปจนถึงเอ่อ
ยี่สิบสาม
เอ่อ
พฤษภาคม
มันมีมันคือคือยี่สิบสองพฤษภาคมเนี่ย
อืม
ถ้าสภาผู้แทนอังกฤษซึ่งเขาจะลงมติกันครั้งที่สามอาทิตย์หน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าเห็นชอบ ก็จะให้เลื่อน deadline ไป <coughs> เป็นยี่สิบสองพฤษภาคม
อ๋ออันนี้อันแรก
นะครับแต่ว่า ถ้าหากว่าการประชุมสภาผู้แทนอังกฤษอาทิตย์หน้าเนี่ยลงมติไม่เห็นชอบเป็นครั้งที่สามเนี่ย
ครับ
ไอ deadline นี่ก็จะล่นมาเป็นสิบสองเมษายน
อ๋อ
นะครับสิบสองเมษายน
ฮะ
นะครับก็เหมือนคล้ายๆว่าถ้าไม่เห็นชอบไปก็ อยู่ก็ไปเลย <laughs> อะไรแบบนี้
อ๋อ
<laughs> นะครับ นะครับเรื่องเรื่องเรื่องมันก็เป็น ก็เป็นแบบนี้ทีนี้ เทเรซาเมย์ก็ต้องไปล็อบบี้นะก็ต้องล็อบบี้สภาผู้แทนของตัวเองให้ลงมติ
อา
โหวตให้เห็นชอบ
ครับ
นะครับเพื่อที่ว่า
จะได้ตรงตามกำหนดนี้
dead deadline มันจะได้เลื่อนออกไปอีกนะครับเลื่อนออกไปเป็นยี่สิบสอง
อืม
พฤษภาคม
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องไปแก้ไขว่าเพราะว่า มันก็ต้องไอ้ข้อตกลงซึ่งเขาโหวตตกไปสองครั้งแล้วเนี่ย
ฮะ
มันก็ต้องมีอะไรใหม่ถูกไหมไม่งั้นมันก็จะเหมือนแบบ
อืม ถึงจะโหวตใหม่ได้แบบถึงจะเปลี่ยนใจเขาได้
มันก็ อ่ามันก็จะเหมือนเป็นเป็นของเดิม
ฮะ
เป็นของเดิมนั่นแหละเอาของเดิมซึ่งเขาตีตกไปแล้วกลับมาใหม่ นะครับทางประธานสภาผู้แทนราษฎรมันก็ต้องก็ก็บอกว่าเออก็ต้องดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าถึงจะเอาเข้ามาได้ไม่ใช่เอาของของของเดิมเข้ามาใหม่
อืม ครับ
นะครับ
อืม ก็ติดตามกันต่อไป
ครับ
ล่าสุดก็มีรายงานนะครับ บอกว่ามีข้อมูลทางการทูตของกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยไหลออกมาด้วยว่าอาจจะถูกเลื่อนไปจนถึงสิ้นปีก็ได้ <laughs> หลาย
คือคือ
ๆอย่าง
สิ้นสิ้นปีนะมันมันมันเป็นข้อตกลงว่าคือถ้าหากว่า ไอ้ข้อตกลงถอนตัวที่มันมันผ่านความเห็นชอบเนี่ยเขาจะมี
อาๆ ครับ
มีระยะเปลี่ยนผ่านจนถึงสิ้นปีหน้า
อ๋อ
หมายความว่าพอตกลงกันได้แล้วว่าจะหย่ากันยังไงเนี่ย
ครับ
ก็จะไปคุยกันว่า หลังจากหย่าแล้วจะอยู่กันต่อไปยังไง
อ๋อ มันก็มีหลาย หลายขยักเหมือนกัน
<laughs> เออเออในในระหว่างที่คุยกันเนี่ยเขาจะมีช่วงช่วงเวลาให้จนถึงสิ้นปีหน้า
อา
ให้ไปตกลงกันว่าจะอยู่ต่อกันยังไงเออเรื่อง
เออ
เรื่องการลงทุนเรื่องอะไรจะทำยังไงกันอะไรแบบนี้
ครับ ก็ฟังดูไม่ใช่เรื่องง่าย
นะครับ
ๆเลย
อ่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
ครับติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ
และทั้งหมดนี้คือ Biz Live ประจำวันนี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรานะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยครับ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมง ทางสถานี News One และ เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง คลื่นคนทำงานครับ วันนี้เราทั้งสองคนขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ